สวัสดีค่ะ วันนี้วิวจะพาทุกๆคนมาแกะอัลบั้มของ CIX นั่นเอง อัลบั้มใหม่ Hello Strange Dream นั่นเอง หน้าปกก็ยังเป็นดีไซน์เดิม คือมันก็จะเป็นสไตล์แบบเข็มทิศแล้วก็ปรับไปตามอัลบั้มนั้นๆว่ามันจะเป็นคอนเซปต์อะไรนั่นเอง ซึ่งจริงๆ วงนี้ก็เป็นวงหนึ่งที่ มีคอนเซปต์ที่ค่อนข้างจะลึกซึ้ง ลึกซึ้งไหม ก็เรียกได้ว่ามีคอนเซปต์ที่แบบชัดเจนอยู่นะ คือทุกอัลบั้มอ่ะก็จะเป็นหน้าปกของอัลบั้มอ่ะก็จะเป็นสไตล์นี้แหละ แล้วโปสเตอร์ของ CIX ก็เป็นน่าจะเท่าเดิมไหมอ่ะ มันเป็นอันเล็กๆไม่ได้ใหญ่มาก อืม เดี๋ยวจะเริ่มแกะจากสีอะไรก่อนดีอ่ะ น้ำเงินก็ได้ อันนี้ก่อนจ้ะ นี่ ซึ่ง อัลบั้มนี้มีความน่าสนใจตรงที่ เรารู้สึกว่ามันเออ ก็ ก็เรียกได้ว่าค่ายก็รับมือกับสถานการณ์ยุคปัจจุบันได้ทันท่วงทีนะ เพราะว่ามีการทำ frame card ขึ้นมา อืม ที่เรารู้สึกแบบอยากจะซื้อบั้มนี้ก็คือ เห็นว่ามี frame frame card นั่นแหละ คือเรายังไม่ค่อยเห็นวงอื่น หรือเราอาจจะไม่เห็นเองอะแหละ ว่าแบบวงอื่นเขามี frame card กันแล้วหรือเปล่า แต่ว่าอย่างของอูซอกอะมี frame card นะ แต่ว่าเป็นไม่ได้มาจากบั้มอะเป็นจากอ่าอัลบั้มที่เปิด เปิด เปิด เปิดทรายอะของ Music Art มั้งถ้าจำไม่ผิดอันนั้นมี frame card นี่ก็จะเป็นเปิดแบบนี้มาก่อน นี่ก็เป็นอัลบั้มแบบแบบอ้าอย่างนี้ที่หลายๆคนก็จะพบเจอปัญหา ไม่ใช่แค่วงนี้ วงอื่นก็พบเจอปัญหานั่นเอง แต่ถ้าแปะกาวดีก็ดีแหละ ก็คือมันจะชอบมีปัญหาเรื่องที่ตรงนี้มันแบบ หลุดอะไรเงี้ย แต่ว่า ไม่มีปัญหาเรื่องอ้าเท่าไหร่ เพราะว่ามันมีอันนี้คุมมาอีกที ไม่ใช่แค่แบบอันนี้แล้วก็มีซีลอันเนี้ย คือก็อาจจะมีปัญหาอีกที ถ้าสมมติว่าไม่มีที่ครอบ เพราะว่าถ้าไม่มีที่ครอบอะซีลมาแค่เนี้ย บางทีพอมันแบบมีเนี่ยมีช่องว่างเนี้ยมันก็แบบกระทบกระทั่งกันแล้วมัน <laughs> กระทบกระทั่ง เออมันกระทบกันอะไรเงี้ยมันซีลมันอาจจะขาดแล้วแบบอาจจะทำให้แบบมันเปิดอ้าออกมาได้ เปิดออกมาก็เหมือนเดิมค่ะ ไม่เจออะไรนอกจากหน้าตาอย่างนี้สีน้ำเงินแบบ ก็ยังเป็นน้ำเงิน น้ำเงินน้ำเงินเหมือนเดิม โอ้ตาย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  แต่ของในบ้านอะเรียกได้ว่าจุใจนะ
ว้าว
คือนี่จำราคาไม่ได้เหมือนกันอะแต่ว่าเพราะว่าสั่งมาแบบ เออในราคาลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ อันนี้คือเฟรมการ์ดที่เราพูดถึงใสจริงๆ ของในบ้านแบบเยอะจริง ยอมรับเลย แต่วิวชอบอันนี้นะ เหมือนแบบมันมีคอนเซปต์ในทุกอัลบั้มเลยอะ ข้างหลังก็จะเป็นเกาหลีอย่างนี้ คือมันเหมือนเป็นแบบ art งาน art เฉยๆที่แบบ ไม่คิดว่าจะมาอยู่ในอัลบั้มแบบศิลปินได้อะอืม แต่มันสวยมากจริง เอิมฉันจะให้ดูอะไรดีล่ะ เยอะไปหมด อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ Universe นันนะเย Universe ไม่ใช่คนละ Universe โอ้ยอันนี้ก็ให้มาเยอะอยู่นะกี่อันเนี่ย อืม อืม ห้า ก็คือครบทุกเมม นั่นเอง คือมันทำเหมือนโพลารอยด์อ่ะ อืม เป็นอย่างเงี้ย แล้วก็มีข้างหลังก็จะมีชื่อ member แต่ละคนอยู่ นี่ ให้ดูก่อน อาจารย์จอกลงเม ยงฮี ซึงฮุน ชินยองเสียงสูงทุกคนเลยพี่เอก คือเรียกได้ว่าวงเนี้ย เรามองว่า visual ทุกวง เอ้ย visual ทั้งวง แล้วก็มีเขาเรียกว่า เขาก็จะมีความสามารถที่แบบ แตกต่างกันไป ซึ่งมันค่อนข้างชัดเจนในทุกๆคน แต่อย่างที่แรกอะเราอะเราอะเพิ่งเคยเห็นตำแหน่ง all rounder จากฮยอนซอกคนแรกนะ เราไม่รู้ดิ เราไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วที่แรกเราสงสัยว่าแบบ all rounder คืออะไรวะ อะไรเงี้ย ก็คือ ทำแม่งทุกอย่างเลยนั่นเอง ร้องแรปเต้นอะไรเงี้ย วันนี้ได้การของซึงฮุนค่ะ ดีมากแก คือ main เราจริงๆอ่ะคือฮยอนซอกใช่ไหม แต่ว่าแทจินยองอ่ะก็เหมือนแบบมีความแบบผูกพันมาจากวันวันอะไรเงี้ย ส่วนซึงฮุนก็คือแบบว่า เหนือ main อีกทีนึงคือ คือดีอ่ะเขาดีอ่ะ อืมเขาดีนั่นแหละ อันนี้ก็ได้เป็นอันนี้ อันนี้ก็ <laughs> ภาพฟิล์มภาพฟิล์มดูไงดี อย่างนี้เหรอ ได้ไหม ได้เป็นอันนี้เห็นมีอยู่สองอันมั้ง น่ารักจังเลยอ่ะ โอ้ยคือซึงฮุนอ่ะเป็นคนที่มี charisma ที่ดีนะ ไม่ไม่รู้ว่าคนอื่นจะมองว่ามี charisma ที่ดีหรือเปล่า แต่ว่า เขาอาจจะถูก taste ด้วยมั้ง มันจะมีช่วงหนึ่งที่เรารู้สึกว่าแบบซึงฮุนกับซึงยอนอ่ะมีความเหมือนเหมือนกัน ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเหมือนตรงไหน แต่ว่าก็รู้สึกว่าแบบเออเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย พี่พี่ มันเป็นไซส์อะไรอ่ะ มันยาวแปลกๆอ่ะ อู้ อู้ มีบันไดตามหน้าคอนเซ็ปต์อัลบั้มนะคะ ข้างหลังไม่มีอะไรจ้า แล้วก็มีสติกเกอร์ สติกเกอร์ อ๋อ กำลังจะบอกว่า เฮ้ย ไม่มี photobook เหรอ มันมีจ้ะ มันอยู่ที่ขาฉัน แต่ว่าฉันลืมมันไป สติกเกอร์ก็จะเป็นเหมือนแบบรูปนักเรียนอะไรอย่างเงี้ย แต่ละคน น่ารักจัง หน้าซีดีก็จะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะที่รักสีน้ำเงิน มาจ้าต่อที่เบอร์สีแดงเลย ก็จะเหมือนกันนั่นเอง ก็แปะแกะออกมาอย่างนี้นะจ๊ะ เปิดออกมาก็น่าจะเป็นสีแดงเหมือนกันเย้ จะมีอย่างนี้ คือมันดูแบบของเยอะมากจริง อันนี้ก็จะเหมือนกัน อย่างนี้ Universe ก็มีเหมือนกันนะจ๊ะ นี่จ้ะ เออ อันนี้เหมือนได้รูปเดิมป่ะเนี่ย อ๋อ คนละรูป คนละรูป อันนี้ฟิล์มอีกรูปหนึ่งนั่นเอง นี่ อย่างนี้ น่ารักอะฟิล์มอะ เฮ้ย โปสเตอร์ ใครเอ่ย ยงฮีเหรอ ยงฮีจริงๆด้วยอยู่ในโรงภาพยนตร์เยี่ยงนี้นะจ๊ะ ที่รัก สติกเกอร์ก็ เป็นสไตล์เดียวกันแต่แค่เปลี่ยน เปลี่ยนชุดจ้ะ ใช่ เปลี่ยนชุด วิลูก ซีดีก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะคะ ตีลังกาอยู่ด้วยค่ะ ซีดีไม่ใช่อะไร frame card ของอัลบั้มนี้ก็จะเป็นสีเหลืองเยี่ยงนี้นั่นเอง อันนี้ได้ บี เอ็กซ์ ค่ะ สมมติให้ดู นี่เยี่ยงนี้จะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ ส่วนรูปที่เป็นโพลารอยด์ก็จะมีห้าคนเหมือนเดิม นี่ใครเอ่ย ยงฮี ใครเอ่ย ฮยอนซอกจ้า บี เอ็กซ์ ค่ะ ใช่ไหม ใช่ แทจินยองค่ะ แล้วก็ อาร์ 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 ซึงฮุนค่ะ คือ กระดาษมันไม่ได้บางเท่าไหร่ ก็รู้สึกแบบมี detail แบบว่า เออ ไม่บางนั่นแหละ มันมี detail แบบตรงเนี้ยมันจะเป็นมันๆอย่างเงี้ย อืม เป็นเคลือบมันๆ ตรงอื่นจะเป็นแบบด้าน เอาเป็นว่าทุกคนกลมกล่อม CIX สมควรที่จะ mass เพลงก็ดี ก็อยากให้แบบทุกๆคนอะเข้ามาดู CIX กันเยอะๆ รับรองว่าไม่ผิดหวังเด็กทุกคนมีความสามารถกันหมดมีความกลมกล่อมมีความ visual มีความสามารถที่แบบว่า มากกว่าที่คุณคิด คุณต้องลองดู รับรองกลมกล่อมอย่างที่บอกแน่นอน วันนี้ไปกันค่ะ มีเท่านี้ วันนี้มีเท่านี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์คลิปไปด้วยนะคะ เราสามารถไปติดตามวิวตามช่องทางโซเชียลก็ได้ อยากให้วิวทำอะไรก็ลองเมนไว้ใต้คลิปได้นะคะ แล้ว vlog หน้าวิวจะพาไปทำอะไรก็อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ไปกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย